ทำในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมโดยเฉพาะ แต่การสั่งส่งส่งเสนอ submit อะค่ะ มันจะต้องเป็นองค์กรหรือหน่วยงานที่ไม่ใช่เป็นเอกชน หรือแม้แต่แต่ถ้าเป็นชุมชนอาจารย์ใหม่กำลังคิดว่าตอนนี้เราจบแล้วมีน้องตอยเนี่ยช่วยอย่างแข็งขันมากในการแล้วก็มีทีมงานหลายคนนะคะของของฝ่ายส่งเสริมนอกเหนือจากเขาด้วย ซึ่งตอนนี้เราจบเราสรุปแล้วตอนสรุปเนี่ยก็คือว่าตอนที่ขอเนี่ยก็คือขอที่จะให้มีการทำให้ความเข้มแข็งแข็งแรงของเรือนเพราะว่าสภาพที่ก่อนอยู่นะมายี่สิบกว่าปีเราไม่เคยได้ ได้ได้ได้ทำเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ได้ทำและได้เห็นเนี่ยก็จะเกิดประสบการณ์อย่างที่อาจารย์ก้องพูดก็คือเรื่องของประสบการณ์อนุรักษ์คือวัสดุเป็นสำคัญน้องตอยจะจะต้องไปหาหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญ ก็เลยจะมาจบที่ว่าเมื่อเราได้มาแล้วของมหาวิทยาลัยในอนาคตต่อยอดอาจารย์ใหม่ก็ยังยังจะต้องเก็บไอ้ account วันนี้อยู่เพราะมันยากมากในการที่จะเข้าไปเปิดก็จะคุยกับน้องๆว่าถ้าในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผอ.คนไหนก็ตามเขาก็ต้องเห็นประเด็นนี้เพราะว่ามันมีพิพิธภัณฑ์อยู่จริงไหมคะแต่อย่างน้อยเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยกันแล้วก็ทีมงานของเราที่จะต่อยอดโดยเราแจ้งเขาว่าเราจะต่อยอดละของมหาวิทยาลัยเนี่ยสวยละคราวนี้ความสำคัญในอนาคตที่สร้างสังคมให้ยั่งยืนหรือชุมชนให้ยั่งยืนเนี่ย เราจะต้องเป็นตัวแทนขององค์กรสำนักส่งเสริมเนี่ยไปช่วยชุมชนแล้วเราก็เอาตัวองค์กรชุมชนเนี่ยเป็นตัวตัวตัวเฮดที่ว่าไม่ได้เป็นเอกชนไม่ได้เป็นส่วนตัวแล้วก็เข้าไปแล้วก็อาจจะต้องทำงานกับอาจารย์ได้ในเชิงของ พิพิธภัณฑ์เรือนอย่างชุมชนซึ่งอันนี้ค่ะ งบประมาณต่างประเทศหรืองบประมาณอย่างเช่นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ดีหรืออย่างไทยเบฟก็ดีตอนนี้คุณเจริญก็ทำงานเกี่ยวกับชุมชนเยอะมาก ที่พี่ชายได้ไปเป็นที่ปรึกษาตอนนี้เขาทำที่ บุรีรัมย์นะคะอาจารย์ก็คิดว่าถ้าเป็นชุมชนยิ่ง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 ตอนนี้เป็นตัวที่เขารู้สึกว่าเขาเชื่อมั่นเพราะเขาต้องการสร้างให้ชุมชนและสังคมยั่งยืนไม่ใช่เพียงแค่ระดับสถาบันการศึกษาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีการเป็นไปได้และสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อกี้ได้ยินอาจารย์รุ่งโรจน์พูดก็คือ มีชีวิตคือทุกวันนี้ที่ที่เราเป็นอยู่ตั้งแต่ สิบกว่าปีที่ทำงานมาตอนที่ขอทุนก็บอกว่าจะทำให้ที่นี่มีชีวิตก็ขอการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในยุคนั้นซึ่งเขาก็สนับสนุนมาให้เกิดกิจกรรมแต่นอกจากโรคระบาดอะไรต่างๆก็เป็นไปได้ยากแต่อย่างไรก็ตามชุมชนต้องมีชีวิตอยู่อาศัยอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องพาคนมาอยู่อย่างเราซึ่งเราจะจะมีข้อจำกัดตรงนี้แต่ของชุมชนไม่มีข้อจำกัดตรงนี้เลยอาจารย์คิดว่าในอนาคตคนกำลังตื่นเต้นเรื่องสังคมยั่งยืนชุมชนยั่งยืน เป็นโอกาสอันดีที่ไม่ใช่ว่าอาจารย์รุ่งโรจน์เพิ่งมาเริ่มเมื่อวันซืนหรือต้นปีนี้อาจารย์รุ่งโรจน์ได้เริ่มมาโหเท่าที่ฟังอาจารย์ก็แอบดูอาจารย์อยู่ห่างๆเนี่ยนะคะ อาจารย์ทำมาพอสมควรอาจารย์มีระเบียนมีทะเบียนของบ้านอะไรต่างๆซึ่งอันนี้มันเป็นความเข้มแข็งมากและพิพิธภัณฑ์มีชีวิตอันนี้มันจะเป็น living museum อย่างอย่างสมฐานะและภาคภูมิใจของบ้านสันป่าตองเพราะอย่างอาจารย์ใหม่เวลาเขียนว่า ซี เอ็ม ยู Living Museum ก็ยังแอบเขินๆว่ามันไม่ใช่ Living Museum จริงๆเพราะ Living Museum เนี่ยพิพิธภัณฑ์มีชีวิตคือการที่ เป็นชุมชนนี่แหละแล้วมีชีวิตเดินทางหากันเนี่ยค่ะคิดว่าในอนาคตยังมีองค์กรรัฐวิสาหกิจนะคะไม่ใช่จำเป็นต้องแค่มหาวิทยาลัยก็คือเราเนี่ยสำนักส่งเสริมแต่เรายังสามารถเชื่อมโยงแล้วก็คณะอื่นๆของมหาลัยเนี่ยบูรณาการกันได้ทั้งที่อาจารย์ก้องว่าในเชิงขององค์ความรู้ต่างๆก็เลยคิดว่าพอฟังแล้วเนี่ยมันมีทางต่ออะค่ะเพราะเป็นผู้หญิงที่คิดไม่หยุดอะมันหยุดไม่ได้อะต่อให้เกษียณมันก็หยุดคิดไม่ได้ช่วยช่วยทางด้านไอเดียได้ที่จะไปหาหน่วยงานมา support แต่ทางนี้ support อาจจะไม่ใช่แต่ถ้ามันเป็นเรื่องเงินได้ถ้าเขาเขาเห็นแล้วว่าเราทำจริงตั้งใจกันจริงๆแบบชุมชนนี้ strong เอ่อเข้มแข็งแล้วก็จะก้าวต่อไปคิดว่าอันนี้คงยังไม่มีบ้านไหนในเชียงในทางภาคเหนือที่ทำเลยอะค่ะมันก็เลยเป็นความรู้สึกว่าสำหรับคนอื่นเมื่อกี้ได้ฟังจุดประกายของคนอื่นแล้วก็เลยจุดประกายของตัวเองว่าจริงๆน่าจะน่าจะยังคงต่อยอดไปได้ในเชิงของที่ไกลกว่าของสำนักส่งเสริมแต่สำนักส่งเสริมเนี่ยเป็นตัวที่ ช่วยพยุงแล้วก็ให้ไปด้วยกันได้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะในนามของ บุคลากรสำนักส่งเสริมทุกคนแล้วก็ต้องยินดีที่วันนี้เป็นวันเริ่มต้นมาพบกันแล้วก็ได้ทำการบันทึกต้องขอขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็หวังว่ามันไม่ใช่วันนี้เท่านั้น <laughs> มันจะยังมีต่อเนื่องไปแล้วเราคงได้มาปะกันอีก